ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน เสาร์นะครับที่สิบมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มา สำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับไม่เด่นอยู่ที่หกแล้วก็แปดนะครับเมื่อวานเด้งๆนะครับ สำหรับแปดก็นับก็มาแปดแปดนะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็แปดแปดนะครับในรอบ พิเศษนะครับแล้วก็แปดแปดนะครับในรอบปกติแล้วก็หกสามนะครับในรอบปกติก็เด้งๆนะครับขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับหนึ่งก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สาม หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่งนะครับสำหรับเจ็ดก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด เก้านะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สามแล้วก็หก สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับสำหรับเบิ้ลกันให้นะครับผมสี่คู่นะครับมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด แปดเมื่อวานเข้าแปด แปดนะครับสามหน่อยขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้แอดมินคิม พารวยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ